ตอนที่ 143 เผาให้เต็มที่เลย หลานเยียนกับซีเสี่ยวหลานเยื้องย่างอยู่ในสำนัก หญิงงามสองคนเดินเคียงคู่กันมา ย่อมทำให้ลูกศิษย์ไม่น้อยในสำนักแลมอง มิหนำซ้ำพวกนางยังเป็นถึงอัจฉริยะบุคคลในกลุ่มหนุ่มสาวแห่งสำนักวิหคชาติอีกด้วย กับแววตาเป็นประกายเหล่านี้ ทั้งคู่เคยชินนานแล้ว จึงไม่ได้สนใจเท่าใดนัก นั่นไงเมื่อครู่ข้าเจอพวกเขาที่นี่แหละ หลานเยียนชี้ไปยังลานเล็กเบื้องหน้าพูดอย่างเริงร่าว่า ตอนนั้นพวกเขาทำท่าราวกับทัศนาจร ตลกนัก ซีเสี่ยวหลานพยักหน้า แล้วหลังจากนั้นล่ะ พวกเขาเดินไปทางไปไหนแล้ว หลานเยียนชะงัก จากนั้นก็พูดอย่างกระดากอายว่า เออ ตอนนั้นข้าไม่ได้สังเกต เอาแต่หัวเราะท่าเดียวน่ะ ท่านแล้วท่าน พาข้ามาที่นี่ทำไม ซีเซียวหลานปวดหัวขึ้นมาทันควัน ไม่รู้ว่าศิษย์พี่คนนี้พานางมาทำพระแสงอะไรที่นี่ ในตอนนั้นเองชายคนหนึ่งก็ขี่กระบี่ผ่านไปอย่างรีบเร่ง ไฮศิษย์พี่ม่อไฮ รีบขนาดนี้จะไปไหนหรอ เมื่อหลานเยียนเห็นชายคนนั้นก็ร้องตะโกนอย่างลิงโลด ม่อไห่เป็นอันดับหนึ่งของรุ่นหนุ่มสาวแห่งสำนักวิหคชาติ ไม่ว่าจะเป็นพลังแห่งสายเลือดหรือความสามารถโดยรวมที่แสดงให้เห็น ล้วนเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นเหนือรุ่นราวคราวเดียวกัน แม้แต่ผู้มีพรสวรรค์เหนือชั้นอย่างซีเซียวหลานก็เทียบชั้นเขาไม่ได้เช่นกัน ม่อไห่ได้ฟังก็หยุดอยู่กลางอากาศ ในตาสีแดงเจือความตื่นเต้น <laughs> ที่แท้ก็เป็นศิษย์น้องหลานเหยียนกับศิษย์น้องซีเซียวหลานนี่เอง เกิดเรื่องใหญ่ที่ลานฝึกยุทธ ข้าจะรีบไปดูสักหน่อย เอ๊ะ เรื่องอะไรเหรอ ซีเสี่ยวหลานร้อนรุ่มใจ นางนึกถึงคนที่ไปที่ไหนก็สร้างเรื่องไม่เว้นวายคนนั้นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ได้ยินว่าที่ลานฝึกยุทธมีคนคนหนึ่ง ไม่สิ มีวานรตัวหนึ่ง ระดับความบริสุทธิ์ของพลังอัคคีสูงกว่า90%ข้าจะไปดูสักหน่อยว่ามันเป็นเทพเจ้าจากแห่งหนใด เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน ม่อไห่พูดจบก็ขี่กระบี่เหาะไป ไม่อยากชักช้าแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อซีเซียวหลานกับเหลียนหยานได้ฟังก็งุนงงนิดหน่อย คุณพระ ความบริสุทธิ์ของพลังอัคคีเกิน90%งั้นเหรอ ข้าจำได้เหมือนเจ้ากับโม่ไห่จะแค่80กว่าใช่ไหม วานรจากที่ใดกัน ใยจึงเก่งกาจปานนั้น หลานเหยียนพึมพำ ซีเซียวหลานติดอยู่ในภวังค์เจ้าอัปลักษณ์งั้นเหรอ ไม่สิ เจ้าอัปลักษณ์ใช้กระบองเงินไม่ใช่เหรอ พลังเซียนธาตุไฟของมันร้ายกาจปานนั้นตั้งแต่เมื่อใด นางรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องพวกนี้ จึงขี่กระบี่ลอยขึ้นฟ้าทันใด ศิษย์พี่พวกเราก็ดูที่ลานฝึกยุทธกันเถอะ หลานเหยียนได้ฟังก็พยักหน้า จึงขี่พัดอัคนีตามหลังสีเสี่ยวหลานเหาะไปยังลานฝึกยุทธพร้อมกัน ยามนี้ลานฝึกยุทธแห่งอัคคีของสำนักวิหกชาติกำลังตกอยู่ในความโกลาหล สภาพจิตใจของเหล่าลูกศิษย์ของสำนักวิหกชาติราวกับผ่านการนั่งรถไฟเหาะมา พวกเขาตกตะลึงก่อน เมื่อเห็นหน้าค่าตาของเจ้าอัปลักษณ์ก็ตกใจ จากนั้นก็เริ่มตะลึงพรึงเพริด จากนั้นก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่งเช่นตอนนี้ เหล่าลูกศิษย์กรูกันเข้าไปรุมล้อมพวกอันหลิน เรียกได้ว่าเบียดเสียดจนน้ำลอดผ่านไม่ได้ พี่หลิง พี่หลิงท่านมาจากสำนักไหนหรอ อะไรนะ มาจากเขตหมื่นเขางั้นหรอ พลังอัคคีของท่านร้ายกาจเช่นนี้ เริ่มเรียนกับใครมาล่ะ บอกข้าได้ไหม อะไรนะ พี่หลิงเป็นสัตว์เลี้ยงของน้องชายคนนี้เหรอ ฮะ เจ้าน่ะเหรอ อันหลินที่มาจากสวงสวรรค์ คำถามต่างๆนานาถูกถามอย่างไม่ขาดสาย ทำเอาหูของอันหลินแทบแตกแล้ว แต่เจ้าอัปลักษณ์กลับเพลิดเพลินใจฉีกยิ้มน่าเกลียดน่าชังของมันตลอดเวลา เพราะเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่มันได้รับการต้อนรับเช่นนี้ ขณะนั้นเองลำแสงสีแดงเส้นหนึ่งก็พุ่งเข้ามาในลานฝึกยุทธ มีลูกศิษย์อุทานว่า ศิษย์พี่ม่อไห่มาแล้ว เหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายเห็นต่างก็พากันหลีกทางให้ ม่อไห่เป็นอันดับหนึ่งของรุ่นหนุ่มสาวแห่งสำนักวิหกชาติ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือศักยภาพในภายภาคหน้า ล้วนน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขาเห็นศิษย์พี่ม่อไห่เข้ามา ย่อมไม่กล้าขวางทาง ต่างก็จดจ้องกับศิษย์พี่คนนี้อย่างเคารพยำเกรง อันหลินเห็นชายรูปร่างหน้าตาธรรมดา ดวงตาสีแดงคนหนึ่งเดินเข้ามา เรือนร่างของเขาแผ่ราศีแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ คิดว่าศิษย์พี่ม่อไห่ที่เหล่าลูกศิษย์เรียกกัน คงจะไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ ข้าชื่อม่อไห่ เจ้าน่ะหรือวานรที่มีระดับความบริสุทธิ์ของพลังอัคคีสูงกว่า90%ชายคนนั้นยกมือขึ้นคารวะเจ้าอัปลักษณ์แล้วเอ่ยถาม ใช่แล้ว เจ้าอัปลักษณ์พยักหน้ายอมรับ <laughs> ดีมาก แววตาของม่อไห่ลุกเป็นไฟ ระเบิดพลังออกมาอย่างสิ้นเชิง ตูม คลื่นความร้อนระอุเพิ่มแผ่กระจายออกมาโดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง ลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งตกใจจนถอยกรูดและถอด สี เมื่ออันหลินเห็นฉากนี้เข้าก็ตกใจ นี่มันบาเรียนี่นะ ไม่สิ มีแค่โครงร่าง ไม่ได้แปรสภาพอย่างสิ้นเชิง กึ่งแปลงจิตเหรอ ม่อไห่ถูกคลื่นความร้อนสีแดงฉานปกคลุม จ้องมองเจ้าอัปลักษณ์ด้วยแววตาที่วาวโรจน์ เจ้าอัปลักษณ์ถือกระบองไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว มันรู้แล้วว่าการต่อสู้ในครานี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้ว ม่อไห่เห็นเช่นนี้ก็ระเบิดเสียงหัวเราะ เมื่อกำมือเสื้อก็ขาดกระจุย เผยให้เห็นกล้ามเนื้อแน่นปึก ฮ่าฮ่าฮ่า เช่นนั้นต่อไป ขอให้เจ้าใช้เปลวเพลิงที่มีอานุภาพรุนแรงที่สุดเผาข้าให้เต็มที่เลย ขณะที่พูดเขาก็ชูสองมือขึ้นหลับตาลง ท่าทางราวกับนักบุญอาบแสงอาทิตย์ ดี เช่นนั้นเราก็มาสู้ให้ ฮะ เจ้าอัปลักษณ์ชูกระบองขึ้น ดวงตาดุจโคมไฟเบิกกว้างอย่างไม่เข้าใจ อันหลินขยี้ตาจากนั้นก็มองม่อไห่ที่เปลือยท่อนบน ยังคงหลับตาพริ้มแวบหนึ่ง มุมปากกระตุกเล็กน้อย เมื่อเห็นเจ้าอัปลักษณ์ไม่ขยับเขยื้อน ม่อไห่จึงลืมตาขึ้น พูดน้ำเสียงร้อนรนว่า เป็นอะไรไป เผาข้าสิ ขอร้องล่ะ ลงมือสักครั้งเถอะ เห็นข้าเป็นกำแพงแก้วสีแดงได้หรือไม่ ม่อไห่วิงวอน ในตอนนั้นเองเหล่าลูกศิษย์ที่ล้อมมุงดู ก็ตะโกนโหวกเหวกขึ้นมา เผาเลย เผาเลย รีบเผาศิษย์พี่ม่อไห่เร็วเข้า พี่ลิงขอร้องล่ะ รีบเผาเถอะ อันหลินถูกฉากที่เหมือนกำลังถูกพิพากษาโดยศาลเตี้ยทำเอาตะลึงจนจิตใจว้าวุ่นอยู่นาน เจ้าอัปลักษณ์เกาหัว เห็นฝูงชนฮึกเหิมและสีหน้าคาดหวังของม่อไห่ ในที่สุดก็ขว้างลูกไฟออกไปอย่างเหลืออด ลูกไฟสีดำกระแทกหน้าอกของม่อไห่ พร้อมกับกลิ่นอายแห่งความตายอันกลืนกินสรรพสิ่งเข้าอย่างจัง เสียงร้องของมัน เสียงร้องทรมานปานจะขาดใจของม่อไห่ ดังระงมทั่วลานฝึกยุทธ บาเรียไฟรอบตัวปะทะกับลูกไฟสีดำอย่างรุนแรง เมื่อสีเสี่ยวหลานและหลานเหยียนมาถึงลานฝึกยุทธ ก็ได้ยินเสียงร้องปานหมูโดนเชือดของม่อไห่เข้า พี่ลิง แรงกว่านี้อีกหน่อย ทนไม่ไหวแล้วพี่ลิง เบาหน่อย พี่ลิงขอไฟแรงกว่านี้อีกสักหน่อยเถอะ เหล่าลูกศิษย์ล้อมวงกัน แต่ละคนมองดูจนหน้าแดงก่ำ <laughs> เสียงร้องของศิษย์พี่ม่อไห่ช่างตลกเหลือเกิน ยังไม่ทันเห็นตัวก็ได้ยินเสียงหัวเราะของหลานเหยียนดังมาก่อนแล้ว สะกิดต่อมฮาของนางเข้าอีกแล้ว พอสีเสี่ยวหลานและหลานเหยียนแทรกตัวผ่านฝูงชนเข้ามา การต่อสู้อันดุเดือดนั่นก็ปิดฉากลงเสียแล้ว ท่อนบนของม่อไห่เป็นสีแดงผสมสีดำเกรียม นอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้น เนื้อตัวมีกลิ่นไหม้ แต่ทว่าใบหน้าของเขากลับมีรอยยิ้มของความสุขประดับอยู่ ความสุนทรีจากไฟทมิฬที่กลืนกินสรรพสิ่งของเจ้าอัปลักษณ์ เขาได้สัมผัสแล้ว เขาเป็นคนบ้าสติวิปลาส ขอเพียงเป็นเปลวไฟที่มีอานุภาพรุนแรง เขาก็อยากจะลองมันด้วยตัวเอง เขามีพรสวรรค์อย่างหนึ่ง เขาสามารถสัมผัสพลังของไฟได้อย่างแม่นยำ จากการสัมผัสโดยตรงเช่นนี้ เขาสามารถสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นทางมรรควิถีแห่งไฟของตนก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะพรสวรรค์และความดื้อรั้นดุจคนเสียสติ เขาถึงได้กลายเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นหนุ่มสาวแห่งสำนักวิหคชาด สายตาของสีเสี่ยวหลานกวาดผ่านม่อไห่ที่สภาพย่ำแย่เหลือทน สุดท้ายก็หยุดลงตรงนี้ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนนั้น ชายคนนั้นก็จ้องมาที่นางพอดี อันหลิน สีเสี่ยวหลาน
ตอนที่ 144 สีเสี่ยวหลานเขินแล้ว อันหลินกับสีเสี่ยวหลานตะโกนเรียกชื่อของอีกฝ่ายพร้อมกัน ฝูงชนที่มุงดูในลานฝึกยุทธ์ชะงักเล็กน้อย จากนั้นก็ได้สติ อันหลินเป็นนักเรียนห้องหนึ่งของสรวงสวรรค์ พวกเขาสองคนเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน มิหนำซ้ำอันหลินมาสำนักวิหคชาด ร้อยทั้งร้อยต้องมาหาสีเสี่ยวหลานเป็นแน่ ด้วยเหตุนี้บรรยากาศในที่เกิดเหตุจึงเริ่มแปลกพิกลขึ้นมา โดยเฉพาะลูกศิษย์ชายบางส่วน ทำให้รู้สึกหัวใจวูบโหวง ใจคอเหี่ยวแห้งเหลือเกิน ว่าอย่างไรดีล่ะ อันหลินตั้งใจมาหาสีเสี่ยวหลานหมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองต้องไม่ธรรมดาแน่ ส่วนสีเสี่ยวหลานรูปโฉมงามสะคราญ พรสวรรค์เป็นเลิศ เป็นเทพธิดาในดวงใจของลูกศิษย์หลายคนในสำนัก บุรุษวิ่งโร่มาหว่านเสน่ห์เทพธิดา สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งของเขาเก่งกาจเหลือหลาย ความสามารถของเจ้าตัวคงจะไม่ห่างกันมากนัก เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาไม่มีแม้แต่โอกาสจะเยาะเย้ยถากถางด้วยซ้ำ จะไม่วุ่นวายใจได้อย่างไร ถูกลูกศิษย์มากมายปานนั้นจับจ้องใบหน้าขาวผุดผ่องของสีเสี่ยวหลานแดงระเรื่อเล็กน้อย ปกติต่อให้เผชิญหน้ากับคนนับหมื่นนางไม่เคยหน้าแดงใจเต้นแรงด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้คนพวกนี้ไม่ได้มองนาง แต่มองนางกับอันหลิน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หัวใจของสีเสี่ยวหลานเต้นไม่เป็นสัม เสียงไพเราะเจือความอ่อนหวานดังออกมาจากปากของนาง มาหาเจ้าไง อันหลินกระพริบตาปริบๆ ราวกำลังพูดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ้อ ศิษย์หญิงที่ห้อมล้อมก็เริ่มเอ็ดอึงกันขึ้นมา ศิษย์ชายดั่งถูกมีดกรีดหัวใจเจ็บเหลือเกิน เสียงอื้ออึงรอบข้างทำให้ใบหน้าของสีเสี่ยวหลานแดงลามไปถึงใบหู นางรู้สึกประดักประเดิดไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี สุดท้ายก็ขบกรามฉวยมืออันหลินแล้วขึ้นขี่กระบี่ ไป เราไปคุยกันที่อื่น พูดจบก็เหาะออกจากลานฝึกยุทธทันใด ห้อง รอข้าด้วยสิ ต้าไปตะโกนเสียงดังแล้วเหาะตามไป เจ้าอัปลักษณ์และหลานเหยียนก็กลายเป็นลำแสงพุ่งตามไปติดๆ เหล่าลูกศิษย์ในลานฝึกยุทธมือมองทั้งสองที่เหาะไปไกลด้วยจิตใจที่สับสนวุ่นวาย เชื่อว่าเวลาไม่ถึงครึ่งวัน ข่าวใหญ่โตคงจะลือกระฉ่อนไปทั่วสำนักวิหกชาติเป็นแน่ สะเทือนสำนัก ชายลึกลับบุกสำนักวิหกชาติอย่างหาญกล้า ย่างม่อไห่ก่อน จากนั้นลากเทพธิดาเสี่ยวหลานไปเหาะเคียงคู่กัน ซีเสี่ยวหลานพาอันหลินเหาะไปยังสวนแห่งหนึ่ง เมื่อนางสงบสติอารมณ์แล้วก็เริ่มบ่นอุบอิบขึ้นมา เจ้ามาหาข้า ทำไมไม่บอกข้าล่วงหน้าเลยล่ะ อันหลินพูดอย่างรู้สึกผิดว่า ตัดสินใจฉุกละหุกนี่นา เพราะปิดเทอมน่าเบื่อเสียเหลือเกิน จึงอยากไปเที่ยวเล่นที่นั่นที่นี่สักหน่อย ทำเจ้าเดือดร้อนใช่ไหม เมื่อสีเสี่ยวหลานได้ฟังก็ฮึดฮัดในลำคอไม่ตอบอะไร แต่ในใจกลับอุ่นวาบขึ้นมา ขณะนั้นเองต้าไปก็พุ่งลงมาจากฟ้า เจ้าอัปลักษณ์และหลานเหยียนก็ตามมาถึงแล้วเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ศิษย์น้องเสี่ยวหลาน ที่แท้เขาก็คืออันหลินที่เจ้าเอ่ยถึงบ่อยๆเหรอ หลานเหยียนคิดว่าทุกอย่างช่างสนุกเหลือเกิน ไม่คิดเลยว่าตัวประหลาดที่นางเจอจะเป็นอันหลินที่สีเสี่ยวหลานว่า ใครพูดถึงบ่อยๆกัน เพียงแค่เอ่ยถึงเป็นครั้งคราวก็เท่านั้น ซีเสี่ยวหลานแย้งอย่างร้อนรน ถึงว่าช่วงนี้พี่อันจามไม่หยุด ที่แท้ก็สีเสี่ยวหลานนี่เองที่คิดถึงเจ้า ต้าไปผู้ตีไข่ใส่สีอยู่ข้างๆ อันหลินลูบคางพูดอย่างกระจ่างใจเมื่อได้รับคำอธิบาย แบบนี้นี่เอง ใบหน้าที่กลับมาขาวอย่างยากเย็นของสีเสี่ยวหลาน บัดนี้มันเริ่มแดงเรื่อยๆอีกแล้ว พูดกระอึกกระอักว่า แบบนี้นี่เองกับผีอะไร อย่าคิดไปเองนะ หลานเหยียนกลับไม่ใส่ใจ เพ่งพิศประเมินอันหลิน สุดท้ายก็พยักหน้าอย่างพออกพอใจ อันหลินคนนี้มองแล้วนับว่าสะดุดตา แถมยังหนึ่งแถมหนึ่งศิษย์น้องไม่ขาดทุนแล้ว ถือว่าผ่านด่านวิเคราะห์ของศิษย์พี่ พูดจบหลานเหยียนก็มองอันหลินอย่างให้กำลังใจ ซีเซียวหลานอัดอั้นตันใจ ใครขอให้ท่านวิเคราะห์กัน ข้ากับอันหลินเป็นเพียงเพื่อนกันเข้าใจไหม นางคิดว่าจะถูกก่อกวนเช่นนี้ต่อไปอีกไม่ได้ จึงรีบพูดกับอันหลินทันทีว่า ไปกันเถอะ ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้มาที่นี่สักครา ข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมสำนักวิหกชาติหน่อย ขณะที่พูดยังไม่วายหันไปถลึงตาใส่หลานเหยียนด้วย ท่านห้ามตามมานะ หลานเหยียนยกสองมือขึ้นรอยยิ้มบนใบหน้ากลับไม่จางหาย ก็ได้ก็ได้ ไม่เป็นโคมไฟ ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจ เสียงของสีเสี่ยวหลานสะดุกกึก อยากจะโพล่งออกไปเหลือเกินว่า เจ้าเข้าใจกับผีนะสิ สุดท้ายนางก็ดับอารมณ์ชั่ววูบที่จะพูดประโยคนี้ออกมา พาอันหลินขี่กระบี่เหาะไป กลางสวนต้าไปกับเจ้าอัปลักษณ์สบตากันแวบหนึ่ง ต้าไป คือว่าอย่างเรานับเป็นโคมไฟหรือไม่ เจ้าอัปลักษณ์ เจ้าเป็นหรือไม่ข้าไม่รู้ แต่ดวงตาของข้าเหมือนดั่งโคมไฟ จะไม่นับคงไม่ได้หรอกกะมัง ฮ่าฮ่า พวกเจ้าตลกเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่า บทสนทนาของต้าไปกับเจ้าอัปลักษณ์สะกิดต่อมฮาของหลานเยียนเข้าแล้ว นางจึงหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็ง กลางอากาศอันหลินเห็นสถานที่ซึ่งอันหลินใช้บำเพ็ญเพียร สัมผัสมรรควิถีแห่งเพลิงเป็นนิจ ซ้ำยังเห็นอัคคีศักดิ์สิทธิ์วิหกชาติแต่ไกลๆอีกด้วย อัคคีศักดิ์สิทธิ์วิหกชาติเป็นเปลวไฟสีขาวบริสุทธิ์ที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ ว่ากันว่ามันสามารถขัดเกลาทุกสรรพสิ่งให้บริสุทธิ์ เป็นเพลิงอันอมตะ สัญลักษณ์ของสำนักวิหกชาติ อัคคีศักดิ์สิทธิ์ไม่ดับสูญ สำนักวิหกชาติก็คงจะอยู่ตลอดกาล สุดท้ายทั้งสองที่เที่ยวชมทั่วสำนักวิหกชาติแล้ว ก็ร่อนลงบนกิ่งไม้ขนาดใหญ่ในอาณาบริเวณรอบนอกของยอดไม้ กิ่งไม้ทั้งใหญ่และกว้างมาก ทำให้ทั้งสองสนามเดินข้างกันได้ เอ๊ะ ที่นี่มีเก้าอี้ไม้ด้วย อันหลินวิ่งเข้าไปพลางพูดอย่างประหลาดใจ ซีเจอหลานเดินยิ้มแย้มอยู่ข้างหลังพูดด้วยน้ำเสียงเสนาะหูว่า นี่เป็นสถานที่ที่ข้าชอบมากที่สุด เก้าอี้ตัวนี้เป็นของข้า มาเชิญนั่ง อันหลินนั่งลงข้างสีเสี่ยวหลานตามคำเชื้อเชิญ เก้าอี้ตัวนี้เหมือนม้านั่งยาวที่ตั้งอยู่ตามสวนสาธารณะ แต่เขาเพิ่งเคยนั่งเก้าอี้บนต้นไม้แบบนี้ครั้งแรก เหนือศีรษะมีกิ่งไม้คอยบดบังแสงแดดอุรา มีเพียงแสงเล็ดลอดเข้ามาบ้างประปราย ประหนึ่งหิ่งห้อยสีทอง สายลมโชยแผ่วพัดเอากลิ่นหอมของใบไม้เขียวชอุ่มผ่านหน้า เกิดเสียงดังสวบสาบ อันหลินเผลอบิดขี้เกียจอย่างลืมตัว พูดออกมาว่า เออ สบายจังเลย ที่นี่เงียบสงบมาก บางครั้งมาตากลมที่นี่ ทอดมองเมฆขาวฟ้าครามอันไกลโพ้น แผ่นดินกว้างใหญ่เบื้องล่าง อารมณ์ก็จะผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว ซีเซียวหลานเท้าคลาง ยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงอ่อนว่า อ้อ จริงสิ เจ้ากลัวความสูงไม่ใช่หรอ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่กลัวเหรอ ซีเซียวหลานเบนสายตามองอันหลิน ดวงตาสุกใสเจอรอยยิ้ม มุมปากของอันหลินกระตุก พูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่า เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว อย่างไรเสียข้าก็เป็นบุรุษที่ขี่ก้อนอิฐเหาะเหิน อุปสรรคใดบ้างที่ข้าไม่เคยพบเจอ ซีเสี่ยวหลานนึกถึงครั้งที่บังคับอันหลินให้ขี่กระบี่ล่องเมฆาด้วยกัน สีหน้าของอันหลินซีดเซียวประหนึ่งวิญญาณหลุดออกจากร่าง จึงอดขำไม่ได้ นางกระดิกขาเรียวได้รูปพูดต่อว่า พอเที่ยวชมสำนักวิหคชาติเสร็จแล้ว เจ้าตั้งใจว่าจะไปไหนต่อเหรอ อันหลินทำท่าครุ่นคิด ความจริงนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่าง ยังเหลือเวลาอีกตั้ง20 วันแน่ เดิมทีเขาตั้งใจว่าจะไปสำนักวิหคชาติ จากนั้นก็หาเซียนหยวนเฉิงที่สำนักเซียนหมื่นชีวิต และค่อยไปเยี่ยมซูเฉียนหวินที่วังชิงมู่ แต่ว่าตอนนี้เขารู้วิชาหกกระบี่เทพสงคราม พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นมากโข ก็เกิดความคิดอื่นอย่างอดไม่ได้ อาจจะไปหุบเขาเหวหมื่นกาลีสักหน่อย เขาตอบตามจริง สีหน้าของสีเสี่ยวหลานเปลี่ยนไปเมื่อได้ฟัง ไปที่นั่นทำไม ที่นั่นมีปีศาจร้ายนะ อันหลินพยักหน้า ข้าอยากจะเอาชนะปีศาจร้ายนั่นแหละ พอเจ้าทำสำเร็จเจ้าจะได้ประโยชน์พิลึกอะไรอีกล่ะ ซีเสี่ยวหลานเลิกคิ้วเล็กน้อยพลางเอ่ยถาม เธอเข้าใจฉันขนาดนี้ แต่ให้ฉันตอบอย่างไรล่ะเนี่ย เมื่อเห็นอันหลินไม่ตอบซีเสี่ยวหลานก็เบะปากแล้วพูดว่า ช่างเถอะ เรื่องภายในสำนักข้าก็จัดการเสร็จหมดแล้ว จะได้ไปเป็นองครักษ์ให้เจ้าได้พอดี ตาของอันหลินลุกวาว ได้จริงเหรอ แต่หุบเหวหมื่นกาลีอันตรายมากเลยนะ ฉะนั้นในการคุ้มครานี้ ข้าต้องการ100,000หินวิญญาณเป็นการตอบแทน จะได้หักล้างกับชุดนั้นของข้าได้พอดี ซีเสี่ยวหลานพูดยิ้มยิ้ม อันหลินกระพริบตาปริบๆ เงินนั่นหักล้างด้วยรูปถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ ภาพหมู่ครั้งนั้นไม่นับ ข้าจะเอาเปรียบเจ้าได้อย่างไร ตกลงตามนี้แหละ
ซีเสี่ยวหลานโบกมือด้วยสีหน้าที่หนักแน่น อันหลินหยุดคิดเล็กน้อย มีผู้ช่วยระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ นับเป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน
ได้ งั้นก็ตกลงตามนี้